สายเส้นที่2นะครับ สายเส้นที่2คือ เส้นนี้นะครับ เส้นที่2คือเส้นนี้นะ นี่ครับ เส้นที่2คือเส้นนี้ แล้วผมจะจ้ำจาก เส้นนี้นะครับ เส้น 12 โวลต์นะครับ มาต่อที่ขั้ว 5 ครับ ขั้ว 5 คือตัวนี้นะครับ สายมอเตอร์นะครับ เราต้องต่อกาวให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ สังเกตที่ กระจกนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู คลิป กระจกรถยนต์อีกครั้งนะครับ ว่าวิธีการต่อมอเตอร์ตรงนะครับ การไดตรง มอเตอร์กรณีกระจกไม่ลงนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้ครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาวันนี้มาเช็คมอเตอร์กระจกนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ กรณี มอเตอร์ยังดีนะครับ มอเตอร์ยังดีแล้วก็ กระจกไม่ลงนะครับ กระจก ประตูฝั่งซ้ายไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเรามา เช็ค กันนะครับว่า เวลาต่อตรงต่อยังไงครับ ผมทำคลิป อันนี้เป็นคลิป EP 3 นะครับ เกี่ยวกับกระจก รถยนต์นะครับ ประตูรถยนต์ ตอนแรกเราก็งัดอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ งัดขึ้นนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
หลังจากที่ผมถอดสวิตช์ กระจกด้าน ซ้ายออกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมีกระดาษใบหนึ่งนะครับที่ผมทำไว้เองนะครับ หลังจากที่เราถอด สวิตช์ออกมาก็จะมีที่ปลั๊กก็จะมีสายไฟอยู่5เส้นนะครับ ก็จะมีเส้นที่1 2 3 4 5นะครับ ผมจะใช้ปลั๊กสีขาวนะครับ ตรงกลางที่เป็นปุ่มเป็นจุดอ้างอิงนะครับ
เส้นที่1นะครับ คือเส้นน้ำตาลดำนะครับ เส้นที่2นะครับ แดงน้ำตาล เส้นที่3เขียวแดงนะครับ เส้นที่4เขียวน้ำตาล เส้นที่5ขาวน้ำตาลนะครับ ผมก็ ทำสัญลักษณ์ บอกเลยนะครับ ว่าแต่ละเส้นคืออะไรนะครับ เส้นที่1คือสัญญาณ จากฝั่งคนขับนะครับ เส้นที่2สายมอเตอร์นะครับเส้นที่3 12 โวลต์ IG นะครับ กรณีเปิดสวิตช์นะครับ IG ไฟตัวนี้จะมาครับเส้นที่3เส้นที่4นะครับสัญญาณจากฝั่งคนขับ ตรงลงนะครับหรือตัวดาวนั่นเองเส้นที่5คือมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ดูนะครับ หลังจากที่เราดูกระดาษไปแล้วนะครับ จะถอดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด กดตัวนี้นะครับกดตัวนี้ กดตัวนี้ กดตัวขาวๆนะครับดึงออกมาอย่างนี้ครับผม เส้นที่1นะครับน้ำตาลดำนะครับ น้ำตาลดำเส้นที่1คือสัญญาณจากฝั่งคน ขับ นะครับขาขึ้นนะครับ เส้นที่2แดงน้ำตาลนะครับ สายมอเตอร์นะครับ เส้นที่3เขียวแดงนะครับเขียวแดง ที่3เขียวแดงเนี่ย เขียวแดงก็คือ12โวลต์ IG นะครับ12โวลต์ กรณีที่เปิดสวิตช์ กุญแจไฟ12โวลต์จะมาครับ เส้นที่4นะครับเขียวน้ำตาลคือเส้นนี้นะครับ เขียวน้ำตาลสัญญาณจากฝั่งคนขับมานะครับ จากสวิตช์ฝั่งนู้นนะครับมา คือ ฝั่งนู้นมานะครับจะเป็นตัวลงนะครับ และเส้นสุดท้าย เส้นที่5คือสายมอเตอร์นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คว่าจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับตัวนี้เช็คนะครับ ว่า เส้นที่2กับเส้นที่5เป็นสายมอเตอร์หรือเปล่านะครับ ทีนี้ วัดสายก่อนสายใช้งานได้นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้ครับ ขั้วที่2กับขั้วที่5นะครับ สังเกตฟังเสียงนะครับเห็นไหม มัลติมิเตอร์นะครับ แสดงว่าเส้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสายมอเตอร์นะครับ นี่ครับ เส้นที่2กับเส้นที่5คือสายมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะมี ลงกับขึ้นนะครับ ถ้าสายไหนมันสลับกันมันขึ้นเป็นลงก็สลับกันได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำให้มอเตอร์ หรือกระจกตัวนี้นะครับลงนะครับ ตัวนี้จะลงนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ก่อนที่เราจะทดลองนะครับแล้วก็ บิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง IG นะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง IG นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการต่อตรงนะครับจ้ำต่อตรงนะครับ ต้องรู้ก่อนนะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้ว มอเตอร์นะครับอย่าจิ้มมั่วนะครับเดี๋ยวทำให้ไฟช็อตได้นะครับ อยู่นะครับ อันดับแรกเราต้องต่อกาวก่อนนะครับ ต่อกาวนะครับ อันนี้คือสายกาวนะครับ สายกาว สายกาวเห็นไหม เราต้องต่อกาวให้นะครับ กาวให้มอเตอร์ครับมอเตอร์จะมีสายลบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ ตรงนะครับ โดย เราจิ้มจาก ตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางก็คือ12โวลต์นี่ครับ ขั้วที่3นะครับขั้วที่3ขั้วที่3 12โวลต์คือตัวนี้นะครับ ผมจะตัวนี้จ้ำกับ หมายเลข2นะครับ แล้วดูว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับ ถ้ามันขึ้นแล้วก็สลับกันนะครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นแล้วก็สลับนะครับ สลับเอากาวนะครับเอากาวมาไว้ฝั่งนี้นะครับ สลับเอากาวมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราไม่รู้ขั้วไหนขึ้นหรือลงนะครับเราต่อกาวไว้เส้นมอเตอร์นะครับ กาวไว้เส้นมอเตอร์นะครับผมจะกาวไว้ที่ สายเส้นที่2นะครับสายเส้นที่2คือ เส้นนี้นะครับเส้นที่2คือเส้นนี้นะ นี่ครับเส้นที่2คือเส้นนี้ แล้วผมจะจ้ำจาก เส้นนี้นะครับเส้น12โวลต์นะครับ มาต่อที่ขั้ว5ครับ ขั้ว5คือตัวนี้นะครับ สายมอเตอร์นะครับ เราต้องต่อกาวให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมใช้ตัวนี้นะครับ สังเกตที่ กระจกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลงนะครับ เห็นไหม ลงนะครับ เห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสลับขั้วนะครับ สลับขั้วนะครับ เอากราวจาก เส้นที่2นะครับ มาไว้ที่เส้นที่5นะครับ นี่ครับ ผมจะเอาจาก2มาไว้ที่5นะครับ ดูนะครับ เส้นนี้นะครับ อันนี้กราวนะครับ มอเตอร์มันจะ ขึ้นลงได้นะครับ นี่นะครับ ผมเสียบไว้ขั้วที่5นะครับ เอากราวเสียบไว้ขั้วที่5เดี๋ยวผมจะทำให้กระจกมันขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะจ้ำขั้วบวกแบตนะครับ กับ สายเส้นที่2คือตัวนี้นะครับขั้วที่2ดูมันจะขึ้นหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับขึ้นนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีจ้ำต่อตรงนะครับต่อตรงมอเตอร์นะครับ อย่าให้ขั้วอื่น แตะกันนะครับเดี๋ยวช็อตนะครับ ก็คือ แตะได้เฉพาะ ขั้ว2กับ5นะครับ2กับ5นี่นะครับ2กับ5นี่ครับวิธีการต่อ ตรงนะครับต่อตรงมอเตอร์นะครับ นี่ครับคือวิธีการต่อตรงมอเตอร์นะครับ มอเตอร์กระจกนะครับ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าท่านใดมีรถ Isuzu D-Max เหมือนผมนะครับ นี่นะครับสามารถเช็คได้นะครับถ้าใครกระจกไม่ลงนะครับว่ามอเตอร์ท่านดีหรือเปล่านะครับ สามารถทดสอบได้นะครับถ้าไม่ขึ้นไม่ลงเส้นนี้แสดงว่ามอเตอร์ ใช้งานไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ